มาพี่น้องพามาเก็บแอปเปิลจ้าพี่น้องจ้า อุ้ยลม ลมแรงมากนะคะทุกคน โอ้ต้นแอปเปิล เห็นไหมคะทุกคนลูกแอปเปิลเล็กนะคะคุณน่ะดกนี่ยังนี่
Open, open.
พี่น้อง
Take some home, but good we can buy.
ด กดก คุณน่ะโอ้ลม
Ôi,
ลมพัดนะคะทุกคน
hôm nay ăn hết rồi.
ลมแห้งอีหลีจ้าพี่น้องจ้าคุณ หมูก็มาเก็บ เห็นไหมเพื่อน
Hey,
เออ
look.
โอ้ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มาก Look, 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 look.
ลูกโอ้ยลูกใหญ่มากนะโอ้ย
Ah.
อืม sour
Oh, delicious.
delicious <laughs> sweet delicious <laughs> พี่น้อง
Sweet.
บรรยากาศ โอ้ยนะ ออกมาเดินนะคะ ออกมาเดินออกมา ชมอะไรแบบ ออกมาย่างพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแห้งผุนนิวบราผุนเบิงซูมให้ดูนะคะ หมู่บ้านนิวบราทุกคนนู่น บรรยากาศงามอีหลีพี่น้องหมู่บ้านข่อย นี่ beautiful yeah beautiful town
Beautiful, huh? Beautiful. Oh, Gigi, come there, take photograph on there.
ฮะ
You can allow kìa.
โอ้
We can get ăn.
yeah yeah
Yeah, yeah, okay.
โอ้ยผุนหมู่บอกให้ถ่ายรูปผุนพี่น้องเอ้ย
Gigi, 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 Gigi.
yeah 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 ผุนเบิ่งโอ้ยผุนไปแล้วผุนน่ะไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว หมู่ฉัน หมู่ฉันไปแล้ว <laughs> สิถ่ายรูปได้บัดนี้หมู่บอกว่าถ่ายรูปฉันถ่ายรูปฉันว่าซั่น อืม นี่นะคะ ทุกคนภาพบรรยากาศงามๆอยู่เมืองนอกเอามาฝากพี่น้อง เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะจ้าเนาะนี่ สวยงาม เป็นหมู่บ้านเมืองเก่า <laughs> ว้าว หมู่กับมวนพ่อหมู่ได้พี่น้องเอ้ยพี่ดา <laughs>
Ừ.
บรรยากาศดีมากวิวสวยนะคะ ทุกคน ลมลมแรงนะคะ สวยงามจริงๆ คือเป็นตาสั่งแท้ <laughs> โอ้แว่นตาแม่ทุกคนเอ้ยแว่นตาใหญ่อุบาท บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคน ลมแรงนะคะ ป๊าดพี่น้อง ว่า มีแต่ลูกแอปเปิลได้นี่นะพุ่นน่ะลูก
Sweet or not?
I don't know yeah
Sour, sour,
พุ่นน่ะ
sour.
ป๊าดบางสิหันกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ย ป๊าด ลูกใหญ่มาก
ใช่เลย
Sweet <laughs> น่ะดกดกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ต้นน้อยๆนึงดกดกแอปเปิลพุ่นน่ะแม่นแม่นเบิดเด้นั่นต้นแอปเปิลพุ่นน่ะ แม่นเบิดเด้นี่พุ่นน่ะ แอปเปิลส้ม แอปเปิลส้มแอปเปิลเปรี้ยว หลายคือหยังนี่ดกดก โอ้ยฟ้ามาเบิ่งแอปเปิล <laughs> หลายโพด หลายดกอีหลี ไปย่างต่อพี่น้อง เดินต่อ Are you go walk this way? Alright. โอ้ทุกคน มาเก็บเอาลูกแพรก่อน มันบ่สุกด้วยนี่ not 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 already. No, not already. ได้ลูกเดียวนึง อันนี้มันมันหมากอีหยังสินี่ หมากอีหยังนี่ คุณแอปเปิลไหมฮะ I'm not see. นี่ไง
From there, I told you that road.
ฮะ
No, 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 no.
Yeah, I, in here too. That uh-huh, yeah yeah. มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะ มาสวนแอปเปิลคือเก่าจ้ะ นี่ ป้าด
Yes.
ผลไม้ เก็บกินฟรีได้ นะคะทุกคน
I looking for you. Uh, see, I come back.
เต็มเลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมอุ้ย
Where are you now?
I'm here.
Okay, go home, eh? Bye.
Oh, I think you talking with me.
No, careful.
เห็นไหมทุกคนแอปเปิล
Oh, very sweet, the
Really?
apple, that's sweet, really.
That really sweet.
Mm.
Okay, pick up. Sim Simpson over there, red already.
Really, really sweet. Two hundred. Huh?
Over there, here, red.
Really?
Here. In here, red.
Huh?
In here, red. Big, big apple here. โอ้ลูกใหญ่มากทุกคน จักสิเก็บกินจังใดเนาะ ลูกใหญ่อุบาท แดงจึงคืงอยู่ ว้าดหน่วยใหญ่อีหลีพี่น้อง เอ้ย มาเก็บผลไม้ฟรี ป้าดพี่น้อง ต้นแอปเปิล โอ้ย น่ะ ป้าดต้นแอปเปิล ดกดก